สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันแม่ของเราเอง
วันนี้มีอะไรดีๆมา
มีรถที่ใช้ในการทำมาหากินนะ
ค่ะ
มีรถกระบะเชิงพาณิชย์มาให้เลยวันนี้นะคะ ของเราบอกได้เลยว่าไม่ได้มีแค่2คันที่เรามานำเสนอนะ
ถูกต้อง ค่ะ
มีเยอะมากนะคะ ในเต็นท์มีเยอะนะ มีเกือบ50 คันเลยนะ
ใช่
40-50 คันเลยทั้งตู้เย็นกับตู้ทึบนะคะ
เฉพาะรถตู้เย็นกับตู้ทึบ
ตัวนี้มีเยอะนะ
มีให้เลือกเยอะมากนะคะมากมาย
มาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาได้รถขับกลับบ้านแน่นอนนะคะ ตัวนี้ต้องมาที่
ค่ะ
Kitsadagoodcar เท่านั้นนะคะอ่ะเราก็จะแนะนำคันไหนก่อนดีเอาตู้เย็นก่อนแล้วกันนะวันนี้มาไวไปไวเลยนะคะ
เท่านั้น ไป นั้นตู้เย็นก่อนนะคะ
จ้ะ
วันนี้นะคะจะมีตู้เย็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
ตัว 1.9 นะคะ
ค่ะ
479,000 บาทพี่เดือน
ค่ะ 479,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนาะลูกค้ามีเครดิตไหมถ้าเครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
จ้ะ
รับดอกเบี้ยพิเศษก็ 2.79 ถ้าโนดาวเนี่ยค่างวดตกอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ ตัวนี้นะผ่อนยาวๆกันไปเลย
ค่ะ
84 งวดนะคะ ตรงนี้กันรอบๆ
คันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวปี 2016 เรามาดูโฉมหน้ากันว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้สิ่งที่คุณจะได้คือ 1 นะ เครื่องใหม่ตัวใหม่ตัวเชนใหม่เรียบร้อย สภาพรถก็ใหม่แต่ราคาก็ถูกมาก 479,000 บาท กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าใหม่ที่โฉมหน้าพวกนี้จะเป็นโฉมหน้าใหม่ไฟใหม่เรียบร้อยแล้วของโฉมปี 2016 นะ แม็กตัวนี้
เป็นแม็กคู่หน้า
ถอดออกไหม
ไม่ถอดค่ะให้ตามสภาพนี้เลยจ้ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้กันเลยเนาะอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ตัวนี้ก็เกือบ 200,000 แล้วเฉพาะตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นเนี่ยถ้าทำเนี่ยพวกนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ150,000 ถึง 200,000 ประมาณนี้
ใช่ใช่
แต่ของเราคุณได้ราคา 479,000 คุณได้ตู้เย็นไปด้วย อันนี้ค่ะที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้จะเป็นล้อผ่า
ตรงนี้นะบรรทุกได้เยอะนะที่สำคัญรถคันนี้แถ เสริมแหนบมาแล้วแหนบเราก็เสริมมาตั้ง 6-7 เส้นเลยนะแหนบ6เส้นแล้วกันค่ะ 6 เส้น
6 เส้นก็ประมาณ 10,000 อ่ะ
อุ้ยไม่ใช่6อ่ะ8เลยอ่ะ
8 เส้นประมาณ 10,000
8 เส้นเลยค่ะ ใช่ค่ะ
8,000เดี๋ยวเราจะมาดูโชว์ตู้กันนะคะ ว่าตู้เย็นนี้เขาเป็นยังไงบ้างหน้าตาของตู้เย็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะได้สแตนเลสทั้งคันเพราะบางคันเนี่ยมันจะไม่ใช่สแตนเลสทั้งคันค่ะ
ถูกต้องค่ะใช้งานได้จริงเลยนะตรงนี้นะเอาไปเนี่ยคือพร้อมขับพร้อมใช้พร้อมรับจ้างพร้อมหาเงินเลยนะคะตรงนี้เนาะค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัว ภายในนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ ติดลบฟิตได้ถึง 18 องศาเลยนะคะตรงนี้
18 องศานะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะคะตรงนี้นะ ดูแลรักษาง่ายนะตรงนี้นะคะรถ มือเดียวออกห้างเลยนะคะ ตรงนี้
ค่ะ
นะ
พี่เดือนแล้วมีคันไหนอีกถ้าลูกค้าไม่อยากได้ตู้เย็นเอาไปตู้ทึบ
ถ้าไม่อยากได้ตู้เย็นเราก็มีให้เลือกอีกคันหนึ่งเป็นกระบะตู้แห้งนะคะ
ค่ะ
ตู้แห้งนะ อันนี้ขนได้ ของแห้งนะ ของแห้งนะ ของที่แบบว่าไม่บูดไม่เสียนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะเลยก็คือเป็นคันนี้นะ Toyota Vigo
ค่ะ
Vigo แชมป์นะคะ ตัวนี้เนาะปี 2012 นะคะ
จ้ะ
ตัวนี้เครื่อง 2.5 นะคะ 2.5 ราคาแค่
อ่าฮะ
349,000 บาทนะคะตัวนี้
9,000 บาทเท่านั้นเครื่อง 2.5
ค่ะ 2.5 ค่ะ ตัวนี้ค่างวดหนักไหมไม่หนักเลยนะ ค่างวดประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนนานสุด
ค่ะ
72 งวดไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ
อันนี้จะเป็นตัวโฉมปี 2012 นะคะอันนี้โฉมปี
12 ค่ะ
2012 เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้
เราจะมีการเสริมแหนบนะคะ กระทะผ่าให้หมดเลย
ค่ะ
ตัวนี้มันเหมือนเป็นตู้ที่แบบเปิดข้าง
อัน มันตู้เปิดสามารถเปิดได้หมดเลย
ใช่ เปิดได้รอบทิศทางที่รอบด้านเลยนะ
ทุกด้าน
มันขายของได้ บรรทุกของได้ขนของได้
ต้องเปิดให้ดูอ่ะ
นะ มันเปิดเหมือนแปลงร่างอะค่ะ เหมือนแบบซูเปอร์แมน เอ้ย อะไรนะ แปลงร่างเหมือนหุ่นยนต์นะคะ คือเปิดได้รอบทิศรอบด้านเลยนะคะ ตรงนี้ ซูเปอร์แมนแปลงร่างไม่ได้นะ บินได้อย่างเดียว เหมือนหุ่นยนต์น่ะแปลงร่างได้นะ เนี่ยมันจะมีครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวนะ เจ้าหน้าที่ของเรากำลังพยายามจะเปิด
กล้องขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นไปเลยค่ะ ระวังค่ะ
อันนี้จะเป็นตู้สูงเมตร80
ค่ะ เมตร80ค่ะ
เมตร80 นะคะ
นะ เมตร80นะ ขายของได้นะ เปิดนะ
ใช่
ที่เขาขายกัน
คืออันเนี้ยสามารถ
ตามตลาดนัดตามอะไร
ที่จะเปิดได้ทำเป็นเก๊ะเก็บของตรงเนี้ยตรงหัวกระบะเราสามารถที่จะเก็บของได้ทุกอย่างเนี่ยในรถเนี่ยสามารถที่จะเก็บวางของได้นะคะ
อ่าฮะ นี่เลยนะคะตรงนี้
เห็นป่ะ เดี๋ยวเราจะขายของกันนิดนึงนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณผู้ชมจะรับอะไรดีคะ
นะ ค่ะ จะรับรถคันนี้ไปเลยไหมคะ
นะคะสำหรับคันนี้ตรงนี้ค่ะคุณสามารถคือ1วางโต๊ะก็ได้หรือว่าเป็นเก้าอี้เนี่ยเป็นคล้ายๆเคาน์เตอร์บาร์
นะคะ ใช่ ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้รีบติดต่อเลยเพราะสามารถจัดได้เต็มนะคะสำหรับกระบะ
ค่ะ
วีโก้คันนี้ปี 2012 นะคะไฟตรงนี้ก็มีนะให้ดูอีกทีนึงอันนี้คุณมันจะมีไฟให้หมดคือเอาคันนี้เอาไปเนี่ยคุณพร้อมใช้เลยคำว่ารถปี
จ้ะ ใช่ มีไฟไม่เวลา ใช่
2012 คุณดูจากแผงประตูด้านข้างคันนี้จะเป็นเดิมๆนะคะเบาะคันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงค่อนโซลเดิม
ใช อ่าฮะวันนี้ที่เรามาแนะนำก็มีอยู่2คันเนาะมี Isuzu กับ
ค่ะ
Toyota เป็นแบรนด์หลักๆของประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
Isuzu ตัวนี้เป็นตู้เย็นนะคะ
แล้วเราก็จะเป็นพิตตี้ <laughs> เอาไม่ใช่
ใช่ Isuzu ตัวนี้เป็นตู้เย็นนะคะ ความเย็นติดลบ 18 องศานะคะ ตรงนี้ตู้สูง1เมตร65นะ เมตร 65นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะจุได้ 2-3 ตันสบายๆเลย
ค่ะ
ราคาแค่ 479,000 บาทนะนะคะเนาะค่างวดก็ตกประมาณ
ค่ะ อือหือ
8-9 พัน
ใช่
ถูกๆเลยผ่อนถูกๆสบายๆ
ค่ะ
ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็อีกคันหนึ่งค่ะมะเหมี่ยว
ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัววีโก้นะคะคันนี้จะเป็นตู้ทึบเป็นตู้ที่สามารถที่จะทำมาหากิน ได้นะคะ
food truck เขาเรียก food truck ใช่ค่ะขายของเนาะเปิดท้ายอะไรเงี้ย
ใช่ food truck เวลาขายของเปิดนู่นนี่นั่นได้นะคะสำหรับคันนี้ปี
จ้ะ
2012 349,000 บาทเท่านั้นผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ
ค่ะ
6,000 กว่าบาทนะคะสำหรับวีโก้ปี
อ่าฮะ
12 คันนี้
จ้ะ
คุณได้ตู้ไปด้วยเลยนะคะ 349,000 บาทจัดเต็มนะคะ
วันนี้เนาะก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเนาะที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ
ไงต่อ ค่ะ ค่ะ
Kitsadagoodcar นะคะโทรมาที่เบอร์ 0832222203 นะขอสายพี่เดือนขอสายพี่มะเหมี่ยวหรือพี่มะเหมี่ยวเขาจะมีเบอร์ส่วนตัวเขานะคะเบอร์
ค่ะ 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 081 นะคะจดเลยนะคะ 081-395-8888 เบอร์มะเหมี่ยวเองค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
นะ
ค่ะ
เดี๋ยววันไหนเรามีคันไหนมาแนะนำก็จะติดตามเราหน่อยละกันเนาะ Kitsadagoodcar นะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ